จากเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคาร 9 ชั้นในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 18 นะคะ ตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว แต่ว่าหลายคนกังวลเรื่องเกี่ยวกับอาคารหลังนี้จะถล่มลงมาหรือไม่ หรือว่าจะมีผลกระทบอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้จะไปสอบถามกับคุณสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นะคะ นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุชัชวีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะคะ แต่ว่า 1 ชั้นในอาคาร 9 ชั้นถล่มลงมา มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ จากการที่เพลิงไหม้นานถึง 2 ชั่วโมง โครงสร้างทั้งหมดจะถล่มลงมา
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ไม่ไฟเนี่ย ไม่เป็น ข้อดีสำหรับอาคารใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะไหม้นานแค่ไหน หรือไหม้รวดเร็วแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องควบคุมเป็นพื้นที่อันตราย นะครับ ต้องไม่มีการที่จะให้ประชาชนอยู่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ถือเป็นพื้นที่อันตราย สองการประเมินว่ามีความเสียหายแค่ไหนนั้นนี่นะครับ นอกจากที่ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปประเมินด้วยสายตาแล้ว มันต้องประเมินต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปดูด้วยนะครับ
ค่ะ
อยากจะเรียนอย่างนี้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของไฟจากอาคารก่อน
ค่ะ
นะครับ อาคารถ้าเกิดเป็นโครงสร้างเหล็ก นะตึกสูงนี่เป็นเหล็กเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเจอไฟนานๆเหล็กนี่จะอ่อนทันทีเหมือนเหล็กถูกเผาไฟนะครับ ตรงนี้จะมีความเสี่ยงมากๆต่อการที่เรียกว่า
ค่ะ
สูญเสียกำลังรับน้ำหนัก แต่โครงสร้างเท่าที่เราเห็นนะอาคาร9หรือ10ชั้นนะครับ ที่นราธิวาส เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก คือข้างนอกเป็นคอนกรีต คอนกรีตนี่ก็จะทนไฟมากกว่าเหล็ก แต่ถ้าเกิดถูกเผานานๆ ก็จะตกสะเก็ดล่อนออกมา พอล่อนออกมา ก็จะเจอเหล็กชั้นใน อันนี้เหล็กชั้นในจะสัมผัสกับไฟโดยตรง ตรงนี้จะเป็นอันตรายมากนะครับ เราต้องไปดูว่ามันมีช่วงไหนที่ มีจุดที่เป็น คอนกรีตที่แตกออกมา แล้วก็เหล็กถูกเผาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องผู้เชี่ยวชาญเข้าไป แต่ตอนนี้เน้นย้ำนะครับ เป็นพื้นที่อันตรายครับ
ค่ะ แล้วทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้รับการติดต่อให้เข้าไปดูเรื่องของโครงสร้างอาคารหรือยังคะณตอนนี้
ยังครับยังครับ เราคิดว่าเราอยากจะเข้าไปดูในวันสองวันนี้นะครับ โดยจะขอความร่วมมือจาก
ค่ะ
คณะวิศวะลาดกระบังด้วยในการนำเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าอาคารถล่มลงมารัศมีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห ยากมาก ถ้าเกิดคือผมยังไม่ให้อยากให้ตกใจว่ามันจะถล่มลงมานะครับ
ค่ะ
โอกาสนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ โดยเฉพาะไฟระดับนี้และโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก
ค่ะ
ถ้าเกิดถล่มลงมารัศมียากเหลือเกินต่อการคาดเดา เพราะไม่รู้จะลงมาทิศใดมุมใดนะครับ และลักษณะไหนนะครับ แต่ก็ภาวนาว่าคงไม่ได้ถึงกรณีนั้นนะครับ
คุณสุชัชวีครับในเบื้องต้นเราต้องกันพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่อันตรายก่อนแต่ว่าเรามีวิธีการไปพยุงของโครงสร้างอาคารเพื่อความมั่นใจของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงไหมครับว่าตึกนี้จะไม่พังลงมามีวิธีการป้องกันเบื้องต้นไหมครับ
ไม่มีเลยนอกจากเป็นพื้นที่อันตรายเพราะเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราไปค้ำนั้นเราถูกจุดหรือเปล่าไม่ได้ไปค้ำจุดที่มันแข็งแรงกับปล่อยจุดที่อ่อนแอพวกนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการคิดกันในการคำนวณมากทีเดียวครับเพราะงั้นตอนนี้ไม่มีใครที่จะตอบได้เลยถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปดูหรือว่ามีระบบทดสอบที่ดีนะครับแต่ต้องการเป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนเลยครับ
ค่ะจากอาคารอายุนี้มีอายุหลายสิบปีแล้วนะคะหากเจ้าของอาคารที่มีลักษณะคล้ายๆกันอายุใกล้เคียงกันจะต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมไหมคะในตอนนี้
อยากจะเรียนว่าอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนี่อยู่ได้เป็น100 ปีนะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นนั้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็น
ครับ
ค่ะ
สำคัญว่าอาคารที่เป็นตึกสูงเนี่ยเกิน8ชั้นแล้วโดนตึกสูงแล้วเนี่ย เวลาออกแบบเนี่ยได้ออกแบบถูกต้องตามพระราชบัญญัติหรือเปล่าในการควบคุมอาคาร
ค่ะ
ว่ามีช่องทางหนีไฟ ทางหนีไฟนั้นมีไฟส่องสว่างหรือเปล่าเวลาหนีมามีควันตามเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ครับ
เวลาเกิดความร้อนนะครับระบบป้องกันเนี่ยมีการส่งสัญญาณเตือนหรือเปล่า นะครับเวลามีควันมีความร้อนมากระเปาะเรื่องระบบฉีดน้ำจากบนเพดานทำงานหรือเปล่าตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราทำตึกแล้วและคิดว่าสมบูรณ์แต่ไม่มีการดูแลรักษาตามระยะที่มีการกำหนดก็ถือว่าทุกตึก ในกทมหรือประเทศไทยตึกนั้นมีความเสี่ยงครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นโครงสร้างของอาคารนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะคะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแต่ก็แนะนำว่าควรจะกันเป็นพื้นที่ที่อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าไฟนั้นทำลายทุกอย่างนะคะรวมทั้งเหล็กและโครงสร้างต่างๆด้วยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับเราจะเกาะติดเหตุการณ์นี้รวมทั้งความคืบหน้าทั้งหมดตลอดช่วงบ่ายนะครับกับทาง Thairath TV นะครับเปิดทิ้งเอาไว้แล้วก็ติดตามกันต่อตลอดช่วงบ่ายกับ Express News นะครับ
ใช่ค่ะ